สวัสดีค่ะ วันนี้มาแคมป์ที่สวนย่าลีนะคะ พอดีเลยนะคะ พอดีเลยนะคะ เอายูทูบเบอร์มาทำงานหน่อยค่ะยูทูบเบอร์
ตัดตรงนี้ทีไหม พอตัดตรงนี้ดิ
กางออนนิ่งอยู่นะคะ ออนนิ่งนะคะพ่อเนนกางออนนิ่งแบบนี้เหรอคะออนนิ่ง
ไม่จริงไม่ตัน
แคมปิ้งที่สวนนะคะ สวนคุณย่า ไหนคุณน้องคะ คุณน้องน้องน้องหมุนไปหมุนมาทำท่าอีหักนะคะ คุณน้อง <laughs> เดี๋ยวให้คุณพ่อมากางทางนี้ต่อนะคะ คุณน้อง อ่าฮะ เอาที่เอาวางไป ดูหน้าดูหน้าดูหน้า
ไอ้ยาเราจากโรงเรียนแล้วเว้ย จากโรงเรียนแล้วเว้ย
อ้าวเลี้ยวกลับมาเลี้ยวกลับมา
แต่โรงเรียนนี่ก็ดีว่าสอนให้เด็กย้าย เอาไปพาไปดู
เลี้ยวกลับมาเลี้ยวกลับมาโอ้จะวิ่งแข่งกันพี่ ปั่นไปแล้วนะคะปั่นไปแล้วนะคะโอ้โห จักรยานเนปจูนนะคะปั่นไปแล้วนะคะ <laughs> สวยงามมากนะคะ โดนกลับมา แม่วิ่งไม่ตามไม่ทันลูกนะคะ เอาวิ่งกลับมาวิ่งกลับมา วิ่งกลับมาวิ่งกลับมา มันปั่นจริงนะคะแม่ตามไม่ทันนะคะนี่มาแคมปิ้งนะคะแคมปิ้งแคมปิ้งแคมปิ้ง แคมปิ้งนะคะแคมปิ้งนะคะพ่อเนยนะคะ ดูคนซิ่งนะคะคนซิ่งรองเท้าไปไหนคะ คนซิ่งรองเท้าไปไหนคะ
ขาด
<laughs>
สองข้างเลย
อืม มีความสุขยังเลยนะ